จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนรู้วิธีการใช้ฟังก์ชันค้นหา DW จากหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท thaidw ดอท คอม กันไปแล้ว ในคลิปนี้เราจะมารู้จักสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเริ่มเทรด DW นั่นก็คือตารางราคา DW ในปัจจุบันนี้นะครับผู้ออก DW แทบจะทุกรายมีการแสดงตารางราคา DW เอาไว้บนหน้าเว็บไซต์ของผู้ออก ซึ่งตารางราคาเนี่ยนะครับจะเป็นตารางที่แสดงราคาของ DW เมื่อเทียบกับราคาหุ้นแม่ณระดับราคาต่างๆกัน เมื่อผู้ออกมีการออกตารางราคา DW มาให้เราแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเทรด DW ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือว่าการขาย เราก็ควรจะต้องเช็คดูตารางราคาก่อนซื้อก่อนขายเสมอ มีหลายคนเนี่ยที่มีความสงสัยเกี่ยวกับที่มาที่ไปของตารางราคาว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง เชื่อถือได้หรือไม่ ตรงนี้ผมต้องขอบอกไว้เลยว่า ตารางราคาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือ เพราะว่าตารางราคาทำขึ้นมาโดยใช้สูตรทางการเงินที่เรียกว่าสูตร Black Scholes ซึ่งเป็นสูตรที่ได้รับการยอมรับกันทั่วโลกนะครับในการคำนวณราคาตราสารประเภทนี้ ดังนั้นนักลงทุนที่มีความคิดว่าผู้ออกจะตุกติกหรือว่าจะโกงจากการทำตารางราคาตรงนี้ขึ้นมาขอให้ไว้ใจได้ ในภาวะปกตินะครับ ผู้ออก DW เนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่จะต้องควบคุมราคาของ DW เนี่ยให้มันสอดคล้องกับตารางราคาที่ตัวเองได้ออกมาให้กับนักลงทุนได้ดู ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับระบบการบริหารจัดการ DW ด้วย ผู้ออกที่มีระบบบริหารการจัดการ DW ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็จะสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีตามไปด้วย และอีกเรื่องหนึ่งที่นักลงทุนควรจะรู้ไว้นะครับว่าตารางราคาที่ถูกต้องและแม่นยำจะต้องเป็นตารางราคาที่ออกโดยผู้ออก DW ตัวนั้นๆ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการที่จะดูตารางราคาของ DW ของค่าย สองแปด เราก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท thaidw ดอท คอม เพื่อที่จะดูตารางราคา เพราะว่าจะเป็นตารางราคาที่ถูกต้องแม่นยำที่สุด ย้ำอีกทีนะครับว่าต้องการเล่น DW ของผู้ออกค่ายไหน ก็ให้เข้าไปดูตารางราคาจากเว็บไซต์ของผู้ออกค่ายนั้นโดยตรงครับ ทีนี้ถ้าเราสนใจที่จะดูตารางราคา DW ของค่าย สองแปด เราสามารถที่จะดูได้จากช่องทางใดบ้างนะครับ ช่องทางแรกก็คือ ดูผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท thaidw ดอท คอม โดยจะเปิดเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์หรือว่าบนมือถือก็ได้ และช่องทางที่สอง ก็คือผ่าน ไลน์ at thaidw ซึ่งช่องทาง ไลน์ at เนี่ยนะครับถือว่าเป็นช่องทางที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับนักลงทุนอย่างมาก เพราะสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ในการเข้าถึงตารางราคา DW ได้ทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ตครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการเข้าถึงตารางราคาของ DW ค่าย ยี่สิบแปด จากหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท thaidw ดอท คอม กันครับ หากเรามี DW ตัวที่เราสนใจอยู่แล้ว หรือว่าเราได้ซื้อ DW ตัวนั้นเอาไว้แล้วเนี่ยและต้องการเช็คตารางราคา เราสามารถเข้าไปดูตารางราคาได้ สอง วิธี วิธีแรกก็คือเอาเคอร์เซอร์ไปวางไว้ตรงเครื่องมือ DW ในแถบด้านบน ก็จะมี drop down menu ลงมานะครับ ให้เราคลิกที่ตารางราคา จากนั้นเราก็จะเข้ามาสู่หน้าตารางราคา แล้วก็ให้เราเลือก DW ตัวที่เราต้องการโดยการคลิกตรงคำว่าเลือกชื่อย่อ DW อย่างเช่นถ้าเราสนใจ Call DW บนหุ้น เอ โอ ที ตัว เอ โอ ที สองแปด ซี หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เอ ก็คลิกไปที่ DW ตัวนั้น หน้าจอก็จะแสดงตารางราคา หนึ่ง วันทำการของ DW ตัวนี้มาให้เราดู วิธีที่สอง ให้เราย้อนกลับมาที่หน้าแรกของเว็บไซต์อีกทีนึง แล้วให้เราเลื่อนลงมาเล็กน้อยด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่าตารางราคาอยู่ทางด้านขวามือ ถ้าเราคลิกลงไปตรงกล่องเลือกชื่อย่อ DW เนี่ย เราสามารถจะพิมพ์ชื่อหุ้น เอ โอ ที จากนั้นเนี่ยในกล่องก็จะมีการแสดงชื่อ DW ออกมาให้เรากดเลือก เราก็สามารถจะกดเลือกจากตรงนั้นได้เลย จากหน้านี้นะครับ หากว่าเราสนใจ DW ของค่าย สองแปด ตัว เอ โอ ที สองแปด ซี หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เอ แล้วเนี่ย แล้วเราต้องการจะดูตารางราคา เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องย้อนกลับไปที่หน้าแรกของเว็บไซต์ แต่เราสามารถที่จะกดคลิกที่ชื่อของ DW ตัวนี้ได้เลย หน้าจอก็จะนำเราไปสู่หน้าตารางราคา หนึ่ง วันทำการ ย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเว็บไซต์ thaidw ดอท คอม ของ Macquarie นี้จะแสดงตารางราคาเฉพาะ DW ที่ออกโดยค่าย Macquarie เท่านั้น ไม่ได้แสดงตารางราคาของผู้ออกค่ายอื่น เพื่อไม่ให้นักลงทุนเกิดความสับสน และก็เป็นการป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้